คำถาม คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าในตอนเช้าแม้ว่าจะนอนหลับไปหลายชั่วโมงหรือไม่ การนอนหลับที่ไม่เพียงพออาจทำให้สมองทำงานช้าลง ส่งผลให้คุณไม่มีสมาธิและรู้สึกหงุดหงิดได้ง่าย นอกจากนี้ การนอนไม่ตรงเวลา ยังสามารถทำให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจในระยะยาวได้ หลายคนเข้าใจว่าการนอนเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็เพียงพอ เพราะสามารถดื่มกาแฟเพื่อกระตุ้นร่างกาย แต่คุณคิดว่าจริงๆ แล้วร่างกายของผู้ใหญ่ควรนอนกี่ชั่วโมงต่อคืนเพื่อสุขภาพที่ดี
ควรนอนประมาณ 3-4 ชั่วโมงต่อคืน เพราะสามารถใช้คาเฟอีนช่วยให้ตื่นตัวได้ วิธีนี้เชื่อว่าช่วยเพิ่มเวลาในการทำงานและเรียนรู้ได้มากขึ้น
ควรนอนประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้สมองและร่างกายสามารถฟื้นฟูพลังงาน การนอนเพียงพอช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง และลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง
4. ควรนอนมากกว่า 10 ชั่วโมงต่อคืน เพราะการนอนนานๆ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงที่สุด หลายคนคิดว่าการนอนเยอะคือวิธีดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงความเหนื่อยล้า
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
คำตอบที่ถูกต้อง คือ B 7-8 ชั่วโมงต่อคืน การนอนหลับประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ใหญ่ เพราะในช่วงเวลานี้ ร่างกายจะเข้าสู่การพักผ่อนอย่างเต็มที่ และสามารถฟื้นฟูพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมองจะทำการประมวลผลข้อมูลจากช่วงเวลาตื่นตัว ทำให้ความจำดีขึ้น และลดความเครียดทางจิตใจ นอกจากนี้ การนอนเพียงพอยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และโรคอ้วนในระยะยาว ดังนั้น การนอน 7-8 ชั่วโมงต่อคืน จึงเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพ ทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริง